ไก่ จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเสียงเหมือนคนร้องไห้ อยู่ที่ไหนไม่รู้
ตอนแรกๆก็โอเคนะ หลังๆก็ทำเพลงพี่เป้าเสียหายมากๆเลยทีเดียวนะคะ
สายันขายใจใครจะซื้อ
เออนั่นแหละนะคะวันนี้นะคะก็เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคอนเสิร์ตที่เราไปกัน
เออ ใช่นั่นก็คือเป็น
ค่ะ
คอนเสิร์ตอำลา
ของ
อำลาขวัญใจคนเดิม
ของค่ายค่ะ
ครับผมนะครับของพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับ
ต้องทำเสียงหล่อด้วยใช่ไหมคะ
บอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยนะครับมีศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับร่วมไปให้กำลังใจพี่เป้านะครับซึ่งงานนี้เนี่ยพี่เป้าก็
ค่ะค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะมาร้องเพลงให้แฟนเพลงฟังด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะแล้ววันนั้นนะคะก็จะมีอ้อนกับพี่โก้นี่แหละไป
ใช่แล้ว
ครับผม
เอ่อเก็บภาพบรรยากาศของงานมา
ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนเลยนะฮะ
อือฮึ
คือแบบต้องขอโทษด้วยเหล่าบรรดาศิลปินหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราไม่ได้แบบว่าไปสัมภาษณ์ครบทุกคนนะ
คนเยอะมากๆนะ
เยอะมากโอ้โห
ไกลมาก
เออ
ใครไม่ว่าจะเป็นพี่พองอาแม่ผ่อง
เลย
อ่ะแม่ของศรีวรนุช
ศรีวร พี่เอกชัย
ค่ะ
หนุ่มมิเตอร์
โอ้ครับผมกุ้งสุธิราชนะครับ
นะคะ ใช่พี่เอชยามิตรชัย
โอ้โห
โอ้เยอะมาก
พี่ตู่นันทิดาคือเยอะจริงๆอ่ะ
ไหมไทยหัวใจสิง
อืม
โอ้โหสามสาววาเลนไทน์
อ่า
โอ้โหเยอะอะเยอะเยอะ
คือหลากหลายค่ายมารวมกันซึ่งจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยด้วย
ดาราก็ไปไม่ว่าจะเป็นพี่หม่ำอ่าพี่แอนนา
ใช่ ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่โหน่ง
ถูก
ค่ะ
โอ้โหหลายๆคนไป
ต้องนะคะ แล้วเราทั้งสองคนก็ได้เก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากกันด้วย
ครับผม พูดแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอ่ะอยากจะรู้แล้ว
อยากดู
อ่าอยากรู้แล้วใช่ไหม
อ่ะอยากรู้เนี่ยเราต้องพาไปดูครับผม
ใช่แล้วถ้าพร้อมแล้วไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะพบกับเราสองคนวันนี้เนี่ยมาแบบโอ๊ยกระทึกคือโคมมากเลย
ครับผม มาอยู่ที่ไหนนะอาเกพระประแดง
มาอยู่ ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามางานสำคัญอีกหนึ่งงานด้วย
ครับผม
นะคะกับคอนเสิร์ตอะไรคะพี่โก้
คอนเสิร์ตอำลาของพี่สายัณห์สัญญานั่นเอง
ใช่คอนเสิร์ตอำลาขวัญใจคนเดิมพี่เป้าสายัณห์สัญญานั่นเองค่ะ
ครับผม สายันสายใจใครก็ซื้อ
<laughs> เออเพลงนี้เนี่ยติดแต่ว่านะ
โอ้โห
ก็รู้จัก
แต่บอกได้เลยฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยมีศิลปินนะครับมากมากหน้ามากหน้าหลายตา
ใช่แล้วนะคะแล้วศิลปินแต่ละคนนี่ก็แบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวของพี่เป้าทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้ค่ะบรรยากาศนี่สุดยอดมากๆพี่โก้
ครับผม โอ้โหด้านหน้าเวทีครับคนเยอะแน่นมาก
ใช่ค่ะแล้วช่วงเย็นที่ผ่านมานี่มีฝนตกด้วยนะแต่ตอนแรกในใจคิดนะว่าเอ๊ะคนจะยังอยู่หรือเปล่าสุดท้ายแล้วกางร่มเป็นดอกเห็ดอยู่กันเต็มเลย
ครับผม โอ้โหนะครับนี่แหละฮะคือถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพี่สายัณห์สัญญาจริง
ใช่ต้องเรียกว่าเป็นพลังความรักที่มีต่อพี่เป้าสายัณด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
นะคะแล้วพี่เป้าเนี่ยถ้าอ้อนคิดว่าเป็นความสุขของคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ใครๆที่เปิดเพลงของพี่เป้านี่ก็รู้สึกว่าเอ้ย ใช่อ่ะนี่แหละสุดยอดแล้ว
ครับ ถึงแม้ว่าร่างกายของพี่เป้าเนี่ยนะฮะจะเจ็บป่วยหนัก
ค่ะ
หนาขนาดไหนฮะแต่โอ้โห
ใช่
ใจของพี่เป้านี่สุดยอดมากน้องอ้อน
ใช่แล้วนะคะ แล้ววันนี้พี่เปาก็มาเองด้วย
ใช่ครับผมนะฮะมาร้องเพลงนะฮะให้กับแฟนรายการแฟนเพลงได้ฟังกัน
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราสองคนนะคะ ก็จะนำภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากกัน
โอ้โหแต่ขอบอกเลยนะฮะศิลปินเนี่ยมาก มากมาก
จนเราสัมภาษณ์ไม่ทันอ่ะ คือมากจริงๆนะคะ
นะฮะ เอาเป็นว่าจะมีใครบ้างครับเดี๋ยวให้คอยติดตามกันแล้วกัน
ใช่แล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ้าหลบหน้าไปไหน ไก่จ้าขอเพียงหางตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอ้อนก็อยู่กับอีกหนึ่งศิลปินของเราพระเอกลิเกหน้าหวานพี่กุ้งสุธิราชวงศ์เทวานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามความรู้สึกก่อนนะคะ วันนี้มางานพี่เป้าเป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าได้เห็น แฟนเพลงของพี่เป้านะครับหลั่งไหลมาเยอะมากนะครับ แล้วก็คนที่ศรัทธาในน้ำเสียงของพี่เป้า ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องนะครับ วันนี้ก็เรียกว่ามากันเยอะมาก
นะคะในความรู้สึกส่วนตัวที่รู้สึกกับพี่เป้าอะค่ะ
พี่เป้านี่เหมือนเปรียบเสมือนครูครับ คนหนึ่งที่ที่เราเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็ได้ยินได้ฟังเพลงท่านมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็มาถึงเวลานี้พี่เป้าป่วย ซึ่งต้องการกำลังใจอย่างมากนะครับ ซึ่งพวกเราศิลปินทุกคนก็ พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้านะครับรวมถึงแฟนๆเพลงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ ก็รู้สึก รู้สึกตื้นตันใจไม่อยากไม่อยากให้ โรคร้ายๆมันเกิดกับศิลปินของที่มีคุณภาพศิลปินที่เป็นเรียกว่าเป็นแม่แบบของต้นแบบของวงการเพลงลูกทุ่งครับ
ค่ะนะคะเพลงของพี่เป้าที่พี่กุ้งชอบที่สุดเพลงอะไร
โอ้ผมชอบหลายเพลงมากครับ อย่างถึงเธอผู้เป็นดวงใจนะครับ เพลงวันนี้รักวันนี้ลืมนะครับ แล้วกินอะไรถึงสวยอะไรเงี้ยครับก็คือเราโตมากับเพลงพี่เป้าได้ฟังมาตลอด
ค่ะนะคะเดี๋ยวพี่เป้าอ่าให้พี่กุ้งอวยพรพี่เป้านิดนึง
ครับผมก็ขออวยพรให้พี่เป้านะครับ มีกำลังใจที่ดีในการที่จะต่อสู้กับโรคที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ พี่เป้ายังอยู่เป็นขวัญใจคนเดิมของกุ้งของแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับ ก็ขอให้พี่เป้าสู้ๆนะครับเราพร้อมเป็นกำลังใจให้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เอชยา วันนี้ต้องถามความรู้สึกครับที่มาร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของงานที่พี่เป้าอะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามาขอเป็นกำลังใจให้กับพี่พี่เป้ามากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคนเราที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะครับก็จะเห็นพลังน้ำใจของเอ่อนักร้องด้วยกันที่มาช่วยกันหลายๆหลายๆนักร้องอะนะครับในวันนี้เราก็จะมาเจอกันบนเนี้ยแล้วก็วันที่พี่ไปเยี่ยมมาเนี่ยก็ยังบอกว่าอะไรมันก็สู้กำลังใจไม่ได้ยังบอกกับพี่เป้าเลยว่าพี่เป้าไม่ได้มีแต่แค่ผมนะเพื่อนๆอ่าศิลปินนักร้องด้วยกันเนี่ยครับ ฝากมา
ครับ
ฝากมาเยี่ยมพี่เป้าทุกคนยังเป็นกำลังใจให้ แต่ชื่นใจที่พี่เป้ายังมีกำลังใจสู้ในวันนี้
ครับผม ครับผม
พวกเราก็จะร่วมสู้ไปกับพี่ด้วยครับก็ไม่รู้นะผมได้ทำบุญทำกุศลมาเนี่ยก็อยากจะภาวนาว่าขอให้บุญกุศลเนี่ยช่วยเหลือแก ให้อาการโรคร้ายเนี่ยมันทุเลาลงไปแล้วก็จะหายขาดในที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะพี่แอนนานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีไปทางบ้านเลยครับ
ก่อนอื่นเราขอถามความรู้สึกนะคะ ที่พี่แอนนามาคอนเสิร์ตครั้งนี้ก่อนละกัน
ทุกคนมาด้วยใจครับทุกคนรักพี่เป้าประสานใจหนึ่งใจเดียวมาเพื่อพี่เป้าโดยเฉพาะ ไม่ได้มีเรื่องนะไม่ได้แฝงอะไรทั้งสิ้นมาด้วยใจ ทุกคนสงสารพี่เป้ารักพี่เป้ารักครอบครัวพี่เป้าด้วย
ค่ะนะคะ
ผมคงไม่รู้ว่าผมว่าเคยอยู่กับสายัณห์มาก่อน
อ๋อเหรอคะ
ผมอยู่กับสายัณห์มาหกปี
นะคะ
อยู่จนมีบ้างมีลก แล้วก็เนรคุณเขาออกเข้ามา
ชัดเจนมาก
อ๋ออ๋อมาเล่นคาเฟ่
อ๋อมาเล่นคาเฟ่นั่นเอง
ข้าว
อ่ะมาถึงช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่แอนนานะคะอ๋อให้กำลังใจพี่เป้านิดนึงแล้วกันค่ะ
ทุกคนพวกเมืองกลางหมกอยากให้พี่เป้าหายผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากให้พี่เป้าหายถ้าเกิดไม่หายขอให้มัจจุราช ชะลอก่อนว่านะให้พี่เป้าอยู่สักห้าหกปีได้ไหมเห็นพี่เป้าเขาบอกว่าอยากดูลูกสาวรับปริญญาก่อนอะไรเขาก็ไม่ห่วงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ปลงหมดแล้วก็ไม่คงบอกว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด เขาอยากจะอยู่ดูลูกสาวรับปริญญาลูกชายรับปริญญาอะไรประมาณนี้ก่อนแต่ว่าขอขอร้องมัจจุราช มาช้าๆหน่อยทั้งห้าปีสิบปีได้ไหม
อ่า
เขาพูดตลอดเลยว่าทุกคนเกิดมาต้องตายจะช้าจะเร็วหนีไม่พ้นหรอกความตายแต่ว่าถ้าคุณตายไปชาวโลกสรรเสริญหรือเปล่าคุณตายแบบไหนตายแบบดีหรือไม่ดีแต่ถ้าพี่เป้า ถึงไม่ได้แช่งนะถึงพี่เป้าเขาจะไปเขาก็ไปแต่ตัว ชื่อเสียงเขาก็อยู่หัวกลางเสียงเขาไม่มีใครเหมือนแล้วลูกทุ่งทั้งหมดยอมรับว่าเสียงเขาเรียกว่าเป็นตำนานเลย
เขาเรียกว่าเป็นตำนานเลยทีเดียว อ่ะ
เอาละฮะตอนนี้โก้ก็อยู่กับสามสาวนะฮะวาเลนไทน์ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามเลยนะฮะมาวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆเอ่อพี่ๆนักร้องศิลปินเยอะมาก
หลาย ๆ ท่านในวงการนะคะมาให้กำลังใจพี่เป้าสายัณห์กันนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ๆ แล้วก็ภูมิใจด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้พี่ๆทั้งสามคนนี่นะครับผมฝากอะไรถึงกับพี่เป้าสายัณห์สัญญานิดนึง
ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะ เป้านะคะ ให้สู้ต่อไปนะคะกำลังใจของเอ่อ
คนไทยทั้งประเทศแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ อ้อนอยู่กับอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพนะคะคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองค่ะสวัสดี โอ้โหวันนี้คึกคักมากๆเลยนะคะก่อนอื่นขอถามความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงบ้างคะมางานในวันนี้
เอ่อจริงๆแล้วเราเริ่มด้วยความเศร้าก่อนแต่ขณะเดียวกันวันนี้เห็นน้ำใจจากศิลปินมากันเยอะและสนุกสนานทุกคนมาด้วยความเต็มใจ มาเป็นกำลังใจให้กับเป้าสายัณห์สัญญาแล้วก็เลยสนุกสนานไปด้วยจริงๆแล้วผมเองก็สัมผัสกับสายัณมาพอสมควรเพราะว่า พูดกันตามความจริงเนี่ยผมกับสายัณเนี่ยจะเรียกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันเข้าวงการก็ไล่กันผมบันทึกเพลงบันทึกเพลงปีสองพันห้าร้อยสิบสี่สายัณบันทึกปีสองพันห้าร้อยสิบห้า แต่ว่าสายัณเนี่ยโชคดีพอเขาบันทึกเพลงแล้วก็ เขามีบริษัทอยู่เขามีเมียดังดังเลยแล้วดังทุกชุด เพราะฉะนั้นถือว่าช่วงระยะปีสองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรเนี่ย ถ้า ศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศไทยคือสายัณห์ สัญญา ไม่มีตัวเทียบไม่มีใครเปรียบ
ค่ะนะคะแล้วมาถึงในณปัจจุบันนี้นะคะมีโอกาสเจอพี่เป้าบ่อยไหมคะ
อ่าก็ก็เจอกันบ้างครับแต่ว่าหลังจากที่ต่างคนต่างหยุดพักวงแล้วเนี่ยเราก็ทำภารกิจแตกต่างกันไปไอ้ผมเองก็มาทำงานการบ้านการเมืองด้วยไปลงสวเป็นสวจังหวัดปทุมธานีสายัณห์เขาก็ร้องเพลงแล้วเราก็ยังมีงานร้องเพลงอยู่ก็ต่างคนต่างผมไปเหนือเขามาใต้อะไรเงี้ยส่วน นานๆจะเจอกันครับอย่างเงี้ยเป็นงานชุมนุมของคนบันเทิงเนี่ยเราก็จะเจอกันแล้วเจอกันแล้วคุยกันได้ทุกเรื่อง ถือว่ามันมันคนรุ่นเดียวกันเข้าใจกัน
ค่ะนะคะมาถึงในช่วงนี้นะคะหลายๆคนเราก็ทราบกันอยู่นะคะว่าพี่เป้าเนี่ยป่วยหนักเลยนะคะอยากให้คุณอาให้กำลังใจพี่เป้านิดนึง
เออ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้โรคเนี่ยเป็นโรคที่ต้องการกำลังใจเป็นอย่างสูงเลยถ้ามีกำลังใจเนี่ยสามารถจะต่ออายุให้เขาได้แต่ว่าก็แน่นอนแหละครับเพราะเอ่ยชื่อว่ามะเร็งเนี่ยเราก็ใจเสียแล้วและโดยเฉพาะยิ่งแล้วเนี่ยเพราะเอิญผมความรู้สึกผมเองนะฮะคนอื่นก็อาจจะจะพูดถูกก็ได้ แพทย์ออกมาแถลงข่าว แล้วบอกว่า ตกลงแล้วเป็นมะเร็งที่ปอดแล้วก็ ขั้นที่สี่คือขั้นสุดท้ายอ่ะ ผมว่าคำนี้พอรู้ถึงสายัณเนี่ยผมว่าใจเสีย คนเราในเวลาป่วยเนี่ยถ้ายังไม่รู้เนี่ยมันยังสนุกสนานเพื่อนฝูงมาเฮฮาปาร์ตี้แต่พอบอกว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ย ผมสังเกตจากสมัยยอดรัก สลักใจที่ผ่านมาก็อย่างเงี้ยพอหมอบอกเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ผมเข้าไปก็เห็นคนเยอะแยะเงี้ยเขาอดสนุกสนานยอดรักก็บอกว่าสบายพี่มันมะเร็งมันไม่ได้มายิงเราอะไรแต่ที่ไหนได้พอเวลาอยู่สองต่อสองก็ร้องไห้ ยอดรักบอกทำไมต้องเป็นผมด้วยผมคิดว่าสายัณก็คงสภาพเดียวกันอพอรู้ว่าเป็นมะเร็ง ระดับสี่เนี่ยก็คือก็คือระดับสุดท้ายเนี่ย เวลาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับเพื่อนที่รู้ใจเนี่ย ผมว่าบางครั้งก็ถึงถึงจะใจแข็งยังไงแข็งแกร่งยังไงก็ตามบางทีน้ำตาก็ตกน้ำตาก็ตกก็มันเป็นเรื่องของการ สุขภาพเนาะบางทีจะว่าไม่รักษาสุขภาพก็ไม่ได้เพราะว่า คนลูกทุ่งมันต้องทำงานอย่างนี้ ไม่มีใครมาจ้างทั้งชีวิตหรอกครับแล้วเวลาเพลงไม่ดังเนี่ยไปขอขึ้นเวทีเขาก็ไม่ขึ้นนี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีชื่อเสียงก็สมควรที่เขาจะวิ่งทำงานแต่ที่พอทำงานวิ่งลอกมากๆเขาเนี่ยมันก็ลืมเรื่องการดูแลสุขภาพอ่าก็สุขภาพอาจจะ พอมารู้อีกทีเนี่ยมันก็เป็นเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเงี้ยก็ก็น่าเสียดายครับแต่ว่าขอให้ท่านสายัณฟังอยู่หรือเห็นภาพนี้ก็ขอให้รู้นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการและแม้กระทั่งแฟนเพลง เป็นกำลังใจให้แล้วเรื่องราวที่เขายังขุ่นข้องหมองใจใดๆก็ตามทุกคนลืมหมดแล้วตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้กับสายัณห์ สัญญาก็ขอให้ ปาฏิหาริย์มีจริงก็คงจะอยู่คู่กับแฟนเพลงอีกนานแสนนานครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอามากๆเลยนะคะขอบคุณ
ครับ
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่กลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ้าหลบหน้าไปไหน ไก่จ้าขอเพียงหางตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิด
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับผม ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ต้องถามนิดนึงครับว่าหูซื้อยังไงครับ
ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาให้กำลังใจ พี่เป้าสายัณห์สัญญา รักสายัณห์ไม่ต้องมากครับรักน้อยแต่ขอให้นานๆครับท่านมื้อนี้มาอวยพรให้พี่เป้านะครับหรือสายัณห์สัญญาจงมีสุขภาพที่แข็งแรงขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้พี่เป้า จงมีสุขภาพที่แข็งแรงหายเจ็บหายไข้เด
คุณผู้ชม้คะตอนนี้นะคะอ้อนก็อยู่กับอีกหนึ่งศิลปินเสียงโอ้โหสุดยอดคุณภาพเสียงดีเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยนะคะกับค่ายอาสยามค่ะพี่หนูมิเตอร์นั่นเองสวัสดีค่ะ
อครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขออนุญาตถามความรู้สึกก่อนนะคะที่มางานในวันนี้รู้สึกไงบ้างคะพี่
ก็ทุกคนที่มานี้เป็นความรู้สึกเดียวกันทั้งหมดก็คือมีความศรัทธานะครับ มีความรักในตัวพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับ มาในในความรู้สึกเดียวกันทั้งหมด งานนี้เป็นงานที่พี่เป้าตั้งชื่องานไว้เองนะครับ ว่าวันอำลาขวัญใจคนเดิมนะผมว่าคำนี้ยังเป็นคำที่เรียกว่ามีมนต์ขลังตลอดเวลา ฉายาของพี่เป้าก็คือสายัณคนเก่าพี่เป้าคนเดิมก็ยังใช้ได้ตลอดกาลนะครับ
ค่ะนะคะแล้วเอ่อความรู้สึกของพี่หนูนะคะถามถึงความสัมพันธ์กับพี่เป้าสักนิดนึงละกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับคือ ก่อนที่จะมาเป็นหนุ่มมิเตอร์อยู่เบื้องหน้าเนี่ยผมผมเป็นคนทำงานเบื้องหลังนะครับได้มีโอกาสทำเพลงนะครับทำดนตรีให้กับพี่เป้าสายัณห์สัญญาด้วยนะครับสมัยที่พี่เป้าออกอัลบั้ม เขาเรียกว่าลูกทุ่งท็อปฮิตกับค่าย อาร์ เอส ซึ่งสมัยก่อนยังไม่เป็นอาสยามยังเป็น อาร์ เอส ลูกทุ่งหรือว่าลูกทุ่ง อาร์ เอส นะครับก็ได้มีโอกาสทำงานกับพี่เป้า แปดอัลบั้ม
โอ้เยอะมากๆเลย
แปดชุดแปดชุดใจเยอะแปดชุดนะครับที่ร้องลูกทุ่งท็อปฮิตนะครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสทำแล้วก็พอมาเป็นหนูมิเตอร์มาอยู่เบื้องหน้าเนี่ยก็ได้มีโอกาสนำเพลงเก่าที่พี่เป้าเคยร้องไว้ไม่ว่าจะเป็นเพลงพบรักปากน้ำโพ สาวยโสธรซึ่งเพลงเหล่านี้จะได้รับความนิยมจากแฟนเพลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยได้รับความนิยมในสมัยพี่เป้าสายัณห์สัญญาแล้วพอหนุ่มมิเตอร์มาร้องเนี่ยก็ยังได้รับการต้อนรับที่ดีครับครับ
สุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวขอถามพี่หนูมิเตอร์นะคะว่าพี่หนูคิดว่าเสน่ห์ของพี่เป้าอยู่ตรงไหนคะ
เอกลักษณ์ในการร้องนะครับในการร้องแล้วก็หน้าเวทีเนี่ยพี่เป้าจะเป็นคนที่พูด เสมอว่ารักสายัณห์ไม่ต้องรักมากๆให้รักน้อยๆแต่รักนานๆ
นี่
แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่ออดอ้อน
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครผมว่าศิลปินไม่มีใครท่านไหนจะออดอ้อนแล้วก็มีเสน่ห์เท่ากับสายัณห์สัญญา
โอ้โห
ไม่มีเลยครับ
มาแล้วก็มี
แล้วก็น้ำเสียงนี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
อ่าฮะ
คือฟังเมื่อไหร่ก็เขาเรียกว่า เป็นคนร้องเพลงได้อรรถรสของเพลงสื่อความหมายของเพลงเพลงนั้นได้ค่อนข้างดีมาก ครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือท่าไหว้ของพี่เป้าด้วย
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอนใครๆก็รู้จักครับ
อันนี้แบบใครๆก็รู้จักกัน นะคะ
ครับ
อ่ามาถึงช่วงที่ตอนนี้พี่เป้าไม่สบายป่วยอยู่นะอยากจะให้พี่หนูมิเตอร์ให้กำลังใจพี่เป้านิดนึงค่ะ
ก็เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมพี่เป้าที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับก็ไปให้กำลังใจถึงที่นะครับ ตรงนี้ก็ยังให้กำลังใจตลอดไปนะครับเพราะว่า ไอดอลของหนุ่มมิเตอร์ก็คือสายัณห์สัญญาคนหนึ่งละที่เป็นไอดอลแล้วก็รักที่สุดในผลงานเพลงทุกๆเพลงของสายัณห์สัญญาเพราะฉะนั้นการมาคอนเสิร์ตในวันนี้ก็มาด้วยใจรักก็อยากจะให้กำลังใจนะครับไม่ใช่ให้กำลังใจเฉพาะการไปเยี่ยมหรือว่าการมาคอนเสิร์ตเท่านั้นผมอยากจะให้กำลังใจพี่เป้าตลอด
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอ้อนอยู่กับอีกหนึ่งศิลปินคนดังของเรานะคะพี่เอกเอกชัยศรีวิชัยนั่นเองสวัสดีค่ะพี่เอก ค่ะนะคะโอ้โหวันนี้บรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะก่อนอื่นขอถามความรู้สึกก่อนนะคะที่มาคอนเสิร์ตในวันนี้รู้สึกไงบ้างคะพี่
ก็เห็นบรรยากาศก็ ส่วนมากก็ต้องบอกว่า นอกเหนือจากแฟนคลับแล้วก็ยังมีศิลปินบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็มาร่วมกันเพื่อที่จะ หาเงินหารายได้ไปช่วยเหลือพี่เป้าก็เห็นแล้วก็ดีใจนะครับเพราะชาวลูกทุ่งยังยังมีความรักมีความสามัคคีกัน
ค่ะนะคะเดี๋ยวขอทางถามความรู้สึกพี่เอกนะคะที่ความรู้สึกกับพี่เป้าสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
ตัวพี่เป็นคนที่ที่ศรัทธา วิธีการร้องเพลงของพี่เป้ามาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วเอาพูดง่ายๆว่าในห้องนอนพี่มีแต่เพลงสายัน แล้วก็ฟังแต่เพลงสายันมาตลอดแล้วก็ใช้เป็นครูมาตลอดในการร้องเพลง ทั้งสายันทั้งพุ่มพวงทั้งเสรีรุ่งสว่างยอดรักก็ถือว่า เป็นต้นแบบของสิ่งที่เราได้ใช้ทำมาหากินเพราะวันนี้พอ มาเจอปัญหาอย่างเงี้ยก็ คือจริงๆเรื่องอย่างเงี้ยมันมัน มันพูดยากนะ เรื่องสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมัน มันไม่มีใครกำหนดได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็ผมว่าน่าจะอยู่ที่เรื่องของกำลังใจ
ค่ะ
หมอก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ากำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ ก็ยังไงก็ตามแต่ก็พยายามที่จะ สร้างอะไรหรือช่วยอะไรหรือทำอะไรเพื่อต่อลมหายใจให้พี่เป้าให้นานที่สุดครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ไกลชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา
อิ่มเขาเรียกว่าอิ่มตานะคะแล้วก็
ใช่
อืม
อิ่มใจกันไปตามๆกันสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะกับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อำลาขวัญใจคนเดิมพี่เป้า
โห
สายยาน
สายัณห์สัญญา
ค่ะ
ต้องบอกว่าชื่อคอนเสิร์ตนี้พี่เป้าเป็นคนตั้งเองเลยนะพี่โก้
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยคือพี่ค่อนข้างที่จะทึ่งในกับแรงศรัทธานะฮะแฟนเพลงของพี่เป้าด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะวันนั้นเนี่ยสายฝนกระหน่ำเทลงมานี่นะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำให้แฟนเพลงของพี่สายัณห์สัญญาเนี่ยนะฮะลดน้อยลงไปเลยน้อยเพราะว่า
ค่ะ
กลางร่มเนี่ยอย่างเป็นดอกเห็ดเนี่ยเต็มหน้าเวทีเพราะว่าคนเนี่ยน่าถ้าพี่จำได้ประมาณสักสามสี่พันคนได้
เยอะมากๆนะคะ
เยอะมากๆครับผม
อยู่ที่พระประแดงอาเขตนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่เป้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะที่อยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศมาอย่าง
ครับผม
ใช่แล้ว
ใช่
ยาวนาน คือ
ใช่
ค่ะ
ยาวนานมากๆตั้งแต่อ้อนยังไม่เกิดเลยตั้งแต่น้องซิโก้ยังไม่เกิดเลย
ครับผม นั่นนะฮะ
ยังไม่รู้จัก
ใช่นะคะ
เหมือนที่บทลิเกเขาร้องไว้
อือหือ
ค่ะ
แม่ฉันตายตั้งแต่ยายยังไม่เกิด
ติ๊งติ๊งติ๊ง
<laughs>
ขอบคุณมากนะคะ
เออได้แค่กรนี้แหละ
ค่ะนะเอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พี่เป้ากันละ
ค่ะ
ครับผม
กันขอให้พี่เป้าเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
หายไวๆใช
แล้วก็
ไม่
่
ขอให้ปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
ใช่
กับเอ่อความสุขของคนทั้งประเทศ ต้องบอกว่าพี่เป้าเนี่ยเป็นความสุขของคนทั้งประเทศไทยเลย
ครับผม ก็คือตอนนี้ก็อยากจะให้ทุกคนที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้าเพราะ
เป็นกำลังใจ
ค่ะ
ว่าสายรายงานข่าวมานะครับหลังจากพี่เป้าเนี่ยได้โชว์ร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตเนี่ยอาการพี่เป้าเนี่ยทรุดลงอีก
ค่ะ
อื
ค่ะ
นะครับก็อะไรเนี่ย
ม
พรใดศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้นะครับก็อยากจะ
ค่ะ
ช่วยปกปักรักษาให้พี่เป้าเนี่ยนะฮะกลับมาร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เป็นสายันคนเดิมของพวกเรา
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
นะคะ เอาล่ะ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วค่ะ
ครับผม
ก็หวังว่านะคะคุณผู้ชมคงจะมีความสุขนะคะกับเอ่อเรื่องราวต่างๆที่เรานำมาฝากกันทั้งหมดทั้ง
ครับ
ค่ะ
มวลนี้นะติดตามได้ในครั้งต่อไปนะคะ กับโก้อันตะลอนเพลงว่าเราสามคนเนี่ยจะมีอะไรดีๆมาฝากกัน
ครับ
ส่วนวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้า
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ โบกมือลา ของคำ